ดอกคูณสวยงามดังสาวบ้านทุ่ง เข้าสู่เมืองกรุง ไม้มุงหาเงินหาทอง
พิง
อหย่างละแม่
อย่าเสียงดังหลายข้างบ้านเพิ่นสิรำคาญ
เด่นอีสาน
เจ้านั่นบอกท่านได้ผิดความอยู่
สมน้ำหน้ากู
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
แล้วคนที่ไหนเนี่ย
คนกาฬสินธุ์ครับบ้านไม้ ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยผมนี่คนยโส
นักร้องเราอ่ะเป็นคนอีสานคนบ้านนอก ในห้างเอาอย่างนี้ดีไหมครับ ผมว่าเป็น ฮันนี่ศรีอีสานฮันนี่ศรีอีสาน
นักร้องหมอลำสาวเสียงกำมะยีฮันนี่ศรีอีสาน จากค่ายยินบีโปรโมชั่นที่กำลังมาแห้งในอัลบั้มชุดน้ำตาหล่นบนที่นอน
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รัก
ตอนนี้บริษัทเรานะก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะ เป็นไงผู้จัดการ คิวงานของเราเป็นไงบ้างล่ะ
โห ตอนเนี้ยครับ คิวเต็มตลอดทั้ง2 เดือนเลยนายห้าง กระแสเพลงของฮันนี่เนี่ย ดีมากๆ ดังมากๆเลยครับ
ตอนนี้เพลงกำลังดังเลยนะ พ่อกับแม่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ผมสนับสนุนเต็มที่
น้องพินฮันนี่ศรีอีสาน ยายเป็นสาวเต็มตัวแล้ว งานก็เยอะ นิตยสารก็นัดถ่ายแบบหลายหลายฮู้บ่ ดังใหญ่แล้ว ดังใหญ่แล้ว
ขอบคุณจ้า พี่จอยกระเป๋าหนูล่ะ
มันจะถึงงานอยู่แล้วเนี่ย ไปแสดงก่อนไปแสดงก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปเอา
น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจ ห้ามมาไล่ยิ่งริน ไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย เพราะบ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเสือคือสั่นผู้ดี รักว่าปีมองมนทนคมช่องความรักสัวเข้าหายจอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอาจเต็งใจวนหมุนมี